กดนั่นแหละถ่ายแล้วถ้ามันกระพริบแดงคือถ่ายแล้วถ้าไปกดทีมันก็ดับ
กระพริบแดงข้างนี้เหรอ
เอายัง เอายังเดี๋ยวแรกมันนอกเขายังไม่ถ่ายเลย
เออนั่นมันถ่ายแล้ว
มาเลยมาเหอะเราถ่ายวิดีโอเขาไม่ได้ถ่ายรูป
นั่นแหละ
อ่า
หลับตาก่อนดิ
ไม่ทองอะไรแล้วอะทองอะไรทำไมมันเส้นเล็กจังอะใหญ่กว่านี้ไม่มีเหรอทองอะ
ชิบหายกูหลับแล้ว
ลมมันพัดเอามาตั้งนี่แล้วก็จุดนี่
กูก็หลับ
แม่หลับตาก่อนเอา
กูก็หลับอยู่เนี่ย
อย่าหันไปดิ
แล้ว
มึงนี่
โอ้เก็บเงินซื้อเค้กให้แม่ได้แค่นี้เองเหรอ ทั้งเดือนเนี่ย
เก็บได้แค่2 วันเอง
อ่ะแม่มีอะไรให้อ่ะ
เอาวางไว้ข้างหน้าเนี่ยนกเขาจะถ่ายอยู่
ใส่มันเกิดนะ
จะเพิ่งนก เฮ้ยไฟดับแล้วป่ะ
ลมมันพัด
จุดไหม
ลมมันพัด
จุดไหม
ติดอีกสองพันสองพัน
น่ะ เอาอธิษฐานเอา ต้องซื้อเทียนแบบที่ว่าเป่าไม่ดับอ่ะ
ลูกเราไม่แต่โทรหามันมันยังไม่รับสายเลย
อีกอันหนึ่งอันหนึ่ง
ลูกผมโทรมาเลย ผมโทรหา
มันโทรหาเฮาเฮาโทรหามันไหม
อ่ะนกอ่ะ
เอา
อ้าวดับอีกแล้วเพิ่งไม่ดับหรอกไม่ดับหรอก
เอา เขาไม่ได้ถ่ายรูปเขาถ่ายวิดีโอ
เหรอ
เออ
ถ่ายรูปไปดิ
เออเดี๋ยวเขาไปตัดให้
ถ่ายลงเฟซด้วยนะแบบเอาภาพสวยๆนะ
เออ
ตอนนี้นั่งไม่สวยแล้วว่ากู
มึงจ้องที่เบิ้งภาพบ่ยังนี่ผมบอก
สีออก
เดี๋ยวฟังกินก่อน
เดี๋ยว
เมื่อเพื่อนร่างมันหลังจากพาทุกวันมือว่า
แป๊บนึง จะถ่ายตอนเป่าได้ไหม
ผมอ่ะผ้าแท้ว่าแท้นี่
เอามือออกกับมือ
มันคือผัก
อ่ะมือออกดิกูเป่าเอง
มันอยู่ใจ
ลมมันพัดอ่ะ
พอแล้วกูเป่าเองได้ยัง อ่ะ
เขาไม่ได้แกล้ง
พอแล้วเอาแค่นั้นอ่ะ
สเต็กกระจายไปอยู่เค้ก
นะ
เป่าเลย
ยัง
นั่นแน่เรียบร้อยเย
อ๋อ ไปเย้
้ เย
เย้
้ คือบอลลองเพลงวะ
เออ บอกคือคนได้ยังไงเนาะ
เอามีเสียงด้วยเหรอ
ลองก็จบ
ถ้าถ่ายแล้วจะมีเสียงเลยนะเอาไปอัดเสียงกันเนาะอัดเสียงแล้วก็ส่งมาอย่างไอ้นั่นเนี่ย
อ้าว อัดเสียงอะไรเนี่ย ก็พูดถึงเรื่อง
มันไม่ได้ยินเสียง
แล้วมันดับตรงไหน
ก็กดนั่นแหละกดให้แดงมันหาย
เป็นคนแรกที่ได้คลิปนะครับ
กดนี้เหรอที่ตรงนี้เหรอ
กดตรงนี้ แค่นั้นแหละ
อาจู
อันละตั้ง 300น่ะ
กดลงไป